ยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่มีคุณธรรม สวัสดีครับ กระผม นายชีวานนท์ไชยมิ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ปัจจุบันกระผมกำลังดำรงตำแหน่ง ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน แกนนำ YSDN จังหวัดน่านรุ่นที่ 1 และคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ฝ่ายงานประชาสัมพันธ์และฝ่ายงานวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ จากคำถามที่มีอยู่ว่า หากผมได้รับคัดเลือกเข้าร่วมค่ายยุวชนประชาธิปไตย กระผมจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างไร โดยกระผมจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น โดยเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของพลเมือง เพื่อให้ทุกคนนั้นตระหนักถึงบทบาทในการพัฒนาชุมชนของตนเอง และกระผมจะสนับสนุนให้เกิดความโปร่งใสและธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ ผ่านการติดตาม ตรวจสอบ และดำเนินการของภาครัฐ นอกจากนี้กระผมจะกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนมีบทบาทในการแสดงความคิดเห็น และมีโอกาสที่จะเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชน เพื่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และในอนาคตกระผมอยากประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเมือง ผมอยากพัฒนาประเทศ อยากพัฒนาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าท้องถิ่น และการเข้าร่วมกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยนี้ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศในอนาคตครับ คติประจำใจ ความฝัน แม้จะเพียง 1% อย่างน้อยก็คือความฝัน ขอบคุณครับ